สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเร็นนะครับวันนี้จะพามา ชมวัวชาโรเล่ครับตัวนี้เป็น ลูกสาว โจโฉนะครับ ตัวนี้ อายุเจ็ดเดือนกว่าครับ เหลี่ยมตัวดีมากครับ นี่ครับดูแข้งขา เดี๋ยวจะพาไปดูท้ายนะครับ ท้ายเต็มดีมากครับตามสไตล์เล่ วัวตัวนี้อายุเจ็ดเดือนกว่านะครับ สวยมากครับ หัวโล้นครับตัวนี้เป็นหัวโล้นจากการทำเขานะครับนี่ครับเชื่องครับ จับได้ครับ นี่ครับสวยมากเลย ลูกสาวโจโฉนะครับ วัวเจ็ดเดือนนะครับมาขนาดนี้ครับมาดีมากครับ ดูท้ายครับ อันนี้ท้ายวัวเจ็ดเดือนนะครับ เต็มบึบครับ ส่วนตัวนี้เป็นเล่มั่นนะครับ ตัวนี้เป็นเล่มั่นนะครับตัวนี้ ท้องอยู่นะครับท้อง อ่าแปดเดือนกว่านะครับท้องพ่อเล่ผสมตัวนะครับตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับ หนังหนาแขนขาใหญ่ครับ นี่ครับ ใกล้คลอดแล้วครับตัวนี้ อ่า เดือน กันยานะครับเดือนหน้าก็น่าจะคลอดท้องเก้าเดือนกว่าครับตัวนี้ท้อง พ่อเล่ผสมตัวนะครับ ที่เด็ดก็เป็นตัวนี้นะครับ สาวน้อยวัยเจ็ดเดือนกว่าครับสวยมากครับ เดี่ยมตัวดีมากเลยยาวด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ตัวนี้นะครับ นี่ครับแม่เขา
นี่เขาไม่เท่าไหร่แต่เขาจ่ายลูกสวย
<laughs> นี่นะครับ แม่ของ ตัวน้อยเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นเล่อ่า เล่สาวนะครับท้องแรกนะครับตัวลูกของเขาเป็นลูกแรกนะครับตอนนี้ เพิ่งผสม ราเบนนะครับ ไป เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวมาดูเหลี่ยมตัวแม่ครับ แม่ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าจ่ายลูก สวยมากครับ แม่ตัวนี้เลือดประมาณ เจ็ดสิบห้านะครับ จ่ายลูกออกมาดีมากเลยครับ
เออลูกแรกเลย
แม่วัวลูกแรกตอนนี้สถานะเพิ่งผสมไปนะครับ เนี่ยแล้วจ่ายลูกมาแบบนี้นะครับ สวยจริงๆครับ วัวเจ็ดเดือนกว่านะครับตัวนี้ พันธุกรรมล้วนๆครับตัวนี้
สูงร้อยยี่สิบหรอ
สูงสูงประมาณเท่าไหร่นะครับลุงศิลป์
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ตอนนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ ลุงศิลป์ยังไม่เปิดราคาใช่ไหมครับ
ยังยังยัง
ยังเนาะครับ
เพราะรอปีหน้าก่อนแม่อาจจะเปิดแม่ก็ได้ ลูกนี่สงสัยไม่เปิดหรอก
<laughs> นี่ตอนนี้เข้าคอกเลยครับ
ให้มันนอนข้างนอกก่อน
ส่วนคอกก็เป็นคอก อ่าปกตินะครับคอกบ้านๆนะครับ ให้กินหญ้าแล้วก็มีพวกอาหารเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าหญ้าเยอะนะครับช่วงนี้เป็น เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆครับ
อาหารแต่ไม่มีเลยเหรอ
อาหารยังไม่กินไม่กินตั้งแต่เดือนเมษา
แต่แต่เจ้าของเลี้ยงดีมากเลยนะครับเนี่ยป้าเป็นคนเลี้ยงครับ <laughs> หาหญ้าให้วัวตลอดเลย สวยมากครับ
เรื่องธรรมชาติผู้หญิงเลี้ยงมันจะดีขนาดไหน
<laughs> โอ้ดูตูดนะครับดูท้าย ท้ายเต็มดีมากครับ ส่วนคอกก็ประมาณนี้ครับรางอาหารก็เป็นไม้ปกติ แต่เน้นการดูแลครับ หาหญ้าให้วัวกินตลอดนะครับเขาจะไม่ชะงักนะครับ จะโตแบบต่อเนื่อง แม่เขานะครับ
นี่ก็โตต่อเนื่อง
<laughs>
โตไม่หยุดไม่หย่อน ในท้องถ้ามันติดก็บาเลลาเบน
ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับวัวสวยๆนะครับ กับลูกสาวโจโฉวัย เจ็ดเดือนกว่านะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องหนุ่มหน้ามนคนสะเร็น พาชมวัวด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปวัวสวยๆมาให้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ